วันนี้อยากจะมาเชิญชวนน้องๆนะครับ
ร่วมกิจกรรมกับโครงการ
จิตสำนึกรักเมืองไทยครั้งที่สิบสี่
ก็เป็นโครงการดีๆที่จะมาเชิญชวน
น้องๆเยาวชนทุกๆคนนะครับ
รวมกลุ่มกันมา
สักไม่เกินสิบคน
เป็นเยาวชนอายุ
สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี
อาจารย์ที่ปรึกษาได้หนึ่งคน
นำเสนอโครงการของตัวเองเพื่อทำความดีเพื่อสาธารณะนะคะ
สามารถติดตามรายละเอียดได้นะคะ
แล้วก็ส่งใบสมัครมาได้ที่
ดับเบิลยู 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 ดอท จิตสำนึก
รักเมืองไทย ดอท คอม นะครับแล้วก็
Facebook Fanpage นะครับ
จิตสำนึกรักเมืองไทย
โดยการสแกน คิว อาร์ Code ใบสมัคร
และรายละเอียดที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
จิตสำนึกรักเมืองไทย
น้องคนไหนสนใจก็มาร่วมสมัครกันเยอะๆนะครับ
ไม่ว่าใครจะเข้ามาทำก็เป็นประโยชน์หมดเป็นโครงการที่ดีจริงๆครับ
วัยรุ่นมืออาชีพ
อะไรก็ตามที่คุณถนัด
เรามาร่วมมือกันค่ะ
จิตสำนึกรักเมืองไทย
จัดโดย
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ
ร่วมคิดร่วมทำ
สร้างสรรค์
สังคมไทยนะคะ